อีสุกอีใสเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่มีทางเป็นซ้ำได้อีก ใครคิดแบบนี้อยู่ผิดนะคะ แล้วรู้กันหรือเปล่าว่าช่วงเนี้ย ช่วงหน้าร้อนแบบเนี้ย เป็นช่วงระบาดของอีสุกอีใสเลยนะ ใครไม่อยากเป็นซ้ำหรือว่าใครที่ยังไม่เคยเป็นเลยแล้วไม่อยากจะติดอีสุกอีใสลองฟังค่ะ อีสุกอีใสนะคะ หรือว่า chicken pox เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสที่เรียกว่า varicella zoster นะ หลายๆคนนะ หรือว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเคยเป็นตอนเด็กๆกันแล้วล่ะ แต่ว่าเชื่อไหมว่ามันมีหลายสายพันธุ์ และเมื่อเราเป็นแล้วค่ะ ปกติเราจะไม่ติดสายพันธุ์เดิม แต่ถ้าเราเจอสายพันธุ์ใหม่ เราก็ติดได้เหมือนกันค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนตอนที่เราติดโควิดอะค่ะ จะเห็นได้ว่าหลายๆคนอะเป็นโควิดกันหลายรอบ บางคนติดอัลฟาก่อน แล้วรอบสองก็มาติดเบต้า มาติดแกมมา มาติดเดลต้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีหลายสายพันธุ์ ฉะนั้นเราจะมีภูมิกับสายพันธุ์ที่เราเคยติดเท่านั้น สายพันธุ์ใหม่เราก็จะไม่มีภูมิ อีสุกอีใสก็เหมือนกันค่ะ ก็เป็นไวรัสชนิดนึงนะ มันก็มีสายพันธุ์ของมัน ฉะนั้นสายพันธุ์ที่เราเคยติดตอนเด็กๆ ใช่เรามีภูมิแล้ว ร่างกายจำแล้วว่าสายพันธุ์นี้เราไม่ติดแน่ๆ แต่ถ้าเราไปเจอสายพันธุ์ใหม่เราก็ติดได้อีกค่ะ แล้วจริงๆแล้วมันติดค่อนข้างง่ายนะคะ ไอจามสัมผัสแตะเนื้อแตะตัวกันแบบนี้ก็คือติดได้เลยนะ ระยะฟักตัวก็นานด้วย 10-21 วัน คือแตะแล้วอะมันต้องฟักในตัวเราตั้ง 21 วัน 3 สัปดาห์เนี่ยกว่าจะเริ่มแสดงอาการ แล้วตลอดเวลาที่มันอยู่ในตัวเราอะค่ะ ต่อให้ยังไม่แสดงอาการนะ เราก็แพร่ให้คนอื่นได้หมดเลย นี่เมื่อฟักตัวจนครบ 21 วันแล้วนะ ปกติก็คือเราก็จะเริ่มแสดงอาการโดยการมีไข้ สังเกตดูนะไข้มันจะหนักหัวมาก ไข้สูงกว่าปกติที่เราเคยเป็นกัน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตัวนะคะ ปวดเมื่อยมากเป็นพิเศษเลยแหละ แล้วก็จะเริ่มมีตุ่มขึ้นแล้วค่ะ คราวนี้ตุ่มมันจะเป็นลักษณะพิเศษก็คือตุ่มเนี่ยมันจะมีหัวใสๆอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็กระจายไปทั่วตัวเลยนะ แล้วก็จะเริ่มเป็นมากที่ 3-5 วัน ตุ่มนี้จะยาวนานไปถึง 15 วันเลยนะคะ มาดูยารักษากันบ้างค่ะ ปกติก็จะให้เป็นยาไวรัสนะ ก็คือต้านเชื้อไวรัสนะคะ ตัวนี้ก็คือกินครั้งละ 1 เม็ดทุก 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนกลางวันให้กินวันละ 5 ครั้ง ตอนกลางคืนไม่ต้องตื่นมากินก็ได้ค่ะ ให้กินทุก 4 ชั่วโมงต่อเนื่องไปเลยนะคะ จนกว่าจะหายนะคะ ถ้ามีไข้ก็ให้กินยาลดไข้ได้นะคะ แต่ว่าห้ามกินแอสไพรินเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะมีผลมีอาการทางสมองแล้วก็ตับได้นะ ถ้าคันห้ามใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์พวกนี้เด็ดขาดนะคะ ยิ่งทายิ่งลามยิ่งเห่อะนะ เพราะสเตียรอยด์ทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกลง ระหว่างที่เป็นห้ามแกะห้ามเกาเด็ดขาดนะคะ เพราะจะกลายเป็นแผลเป็นไม่สวยค่ะ และสุดท้ายถ้าใครที่ยังไม่เป็นแล้วไม่อยากเป็นนะคะ แนะนำให้ไปฉีดวัคซีนได้ค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กๆอายุมากกว่า 1 ปี สามารถฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านนะคะ